มาเก็บเห็ดคือเก่าพี่น้อง คนมักเห็ด มื้อนี้สิมาในชุดคลุมค่ะ เพราะว่าในช่วงเช้านี้ฝนตกรินแล้วก็ตกเบิดคืนนำพี่น้อง ตอนนี้ก็ฝนหยุดแน่แล้วค่ะ มา มื้อนี้ไปเก็บเห็ดนำยายจิ๋ว มาพ้อปุ๊บก็นี่เลยจ้าเพื่อนๆจ้า เห็ดดอกแรก นี่เลยจ้า มาลุ้นกันมื้อนี้ บ่ได้มาเก็บเห็ด 3 มื้อพี่น้อง ไปเปลี่ยนพ่อบ้านไปเฮ็ดใบขับขี่เนาะจ้า ตอนนี้เสร็จแล้ว ก็เลยมายามมาส่องเบิ่งเห็ดซะแล้ว ดอกงามคักจ้า แล้ววันนี้ยายจิ๋วจะมาตามหามีดน้อย มีดน้อย 4 วันที่แล้วมาลืมบนภูเขา บ่รู้ว่าสิยังบ่ค่ะ มีดน้อยนี่เอาไว้ถ้าตัดดินออกจากขาเห็ดซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ ไปจ้า ไปเบิ่งว่าสิยังบ่พี่น้อง ยายจิ๋วก็เดินมาใกล้จะถึงจุดที่ลืมมีดแล้วพี่น้อง จุดนี้ก็จะเป็นจุดออกเห็ดตะไคจ้า มาลุ้นกันว่ามื้อนี้สิมีเห็ดให้ลุ้นบ่พี่น้อง สิมีเห็ดออกบ่ มาจ้า ใกล้ละ โอ้ว้าว พี่น้องจ้า เห็ดตะไคยายจิ๋วออกค่ะ โอ้ยหนอ ข่อยบ่มา 3 มื้อ ซุมเจ้าก็บ่มาเก็บเนาะ นี่ เห็ดสวยๆเลยค่ะ ออกดอกงามคักพี่น้อง ออกดอกงามคักจ้า บริเวณนี้จะเป็นเห็ดตะไค ลืมมีดอยู่แถวนี้ละ ใกล้แล้ว ใกล้จะฮอดที่ตรงลืมแล้ว ว้าว ไปต่อจ้า อะไรแวบๆ อะไรแวบๆ ว้าว จ่งไว้ถ่าข่อยอยู่ตัวนี่เนาะ เห็ดตะไคงามๆ อยู่บริเวณใกล้เคียงกันจ้าเพื่อนๆ เห็ดตะไคงามๆเลยจ้า ดีนะดอกเขาไม่ช้ำ นี่เลย ไปได้สี่ดอกแล้วบริเวณนี้ ไปต่อกันจ้า มีดอกเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน หาดอกนี้แล้ว ยายจิ๋วลืมมีดอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวหาดูก่อน อุ้ย เห็ดก็ออก เห็ดกำลังออก แต่ว่าดอกบ่ทันได้ใหญ่ นี่พี่น้อง นี่มีดน้อยข่อยสักอยู่หม่องนี้ อยู่สภาพนี้เลยนะคะ คือเอามีดน้อยหากินยายจิ๋วเด่น นี่ค่ะ ไว้จะตัดตีนเห็ดจังซี่เนาะ นี่ยายจิ๋วตัดจังซี่มันก็เลยแบบเสียบไว้ทานี่เลยนะคะ ลืมตอนจะไปก็ไปเลย เดี๋ยวพอฟ้าวหยัง นี่ มีดอกนี้ เก็บค่ะ จำนี่ก็เก็บ ดีใจได้มีดคืนด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้ยายจิ๋วถอดผ้ากันฝนออกแล้ว ร้อนอบอ้าวเหลือเกิน พี่น้อง นี่ โอ้ย กำลังสิเซาพี่น้องค่ะ พอถืกฝนนิดนึงค่ะ แต่ยังเอาได้นี่ ใต้ดอกเห็ดยังเป็นสีขาวอยู่จ้า ตรงนี้อีกสองดอกค่ะ หมานเห็ดตะไคแน่นอนมื้อนี้พี่น้อง บ่เต็มตาบ่เมือเนาะเฮา <laughs> ยายจิ๋วลงภูมาแล้วค่ะ ได้เห็ดรวมๆ จ้า เพื่อนๆ จ้า ได้ส่ำนี้ละ